เสร็จแล้วนะครับผม ตัวนั้นยังไม่ทำนะครับ มันจะมืดอ่ะ ก็เลยถ่ายตัวนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาอ่ายิงทราย ฝาครอบไอ้เบรกนะครับผม เบรกหลังนะครับผม อันนี้ก็ผมก็ทำสีมาเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ว่ามันไม่สวยก็เลยขัดออก ขัดออกมันก็เลยเป็นแบบเนี้ย เป็นรอยใช่ปะมันก็ไม่สวย ผมก็เลยจะยิง จะลองยิงดูเป็นคลิปแรกครับ อันดับแรก ผมก็จะยิงดุมไอ้สเตอร์ด้วย อันดับแรกกรอก กรอกทรายเข้าอันนี้ก่อน ก็เข้ากวดก่อนนะ ไม่ต้องกรอกเต็ม อันนี้ โอเคพอ ผมก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้จะยาวหน่อย เห็นปะ ผมหามุมก่อน มุมอยู่นี่ เวลาผมจะยิงผมก็จะยิงเข้านี่ไง เพราะว่า ทรายมันจะไม่หล่นหาย แล้วก็ เสียบ เสียบตูดเนี่ยครับ เสียบตูดแล้วก็เนี่ย ให้ให้รูตรงเนี้ย ไม่ต้องไป ไม่ให้ต้องไปชนนะครับ กะให้พอดีพอดีนะครับ แล้วก็ปล่อยลมยิง มันก็จะออกนะครับผม โอเค ทำการยิงเลยนะครับผม เห็นปะ เห็นดุมปะ เห็นดุมไหม อันนี้ไม่น่าได้ เอาออกก่อน เอาวางไว้พื้นดีกว่า ทำการยิงตรงนี้ครับผม ไม่เห็นอีก เห็นปะ เออ ผมจะยิงตรงนี้ ทรายมันก็จะหมดเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่ารูมันใหญ่ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ยิงแล้วนะครับ สังเกตดูนะครับว่า ตรงนี้ยังไม่ได้ยิงกับตรงที่ยิงแล้วนะครับ มันก็ ต่างกันพอสมควรนะครับ มันก็สวยเลยนะเนี่ย เออ เอาเรื่องอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะยิงอันนี้ด้วยแหละ เนี่ย ยิงอันเนี้ย <coughs> คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับผมก็ ฝากดูให้จบด้วย อันดับแรกก็ต้องเสียเวลากรอกไอ้นี้ด้วยแหละ เพราะว่าทรายก็ปล่อยให้มันทิ้งไปเลย เพราะว่า มันจะกะ มันจะ แบบกระเด็นหาเราอะ แบบผองๆก็ ยิงใหม่ เห็นปะเห็นตอนผองไหม อ่า ให้เห็นตอนผองด้วย นี่ประมาณนี้นะครับ ผมขี้เกียจทำอีกอันในที่ยิงแบบหนึ่งครับ มันจะ ง่ายกว่านี้ อันนี้ก็คือแบบ ทำคร่าวๆไปก่อน ไม่ต้องขันแน่นมาก แล้วก็เอาต่อ ตรงนี้ ผมจะยิงดุมนี้ ดุมนี้แล้วก็ดุม ดูไอ้ดุมสเตอร์แล้วก็ฝาครอบเบรกนะครับผม สองอย่าง เสียบไป อ่า เห็นป่ะ เห็น นี่มันอยู่ไกลนิดนึง เพราะผมซูมเพราะว่ามันกลัวมันกระเด็นกระเด็นใส่กล้องนะครับ <coughs> อ่า ทำการยิงกันเลยนะครับผม หมดแล้วนะครับ <laughs> ไม่ถึงไม่ถึงสองสามนาที แต่ก็ได้อยู่พอเขา พอคร่าวๆนะครับ เนี่ยเป็นไงครับ เอาเรื่องอยู่นะ เดี๋ยวผมจะอ่าใส่ให้ดูตอนท้ายคลิปนะครับผม นี่ สวยเปล่า ฝั่งนี้ไม่เป็นไรเอาลมเป่าแล้วก็ล้างล้างเอาลมเป่า ไม่ต้องยิงฝั่งเนี้ย ตัวนี้ก็น่าจะยิงหน่อย เพราะว่าคนเห็นข้างในคนไม่เห็น อ่า หมดสายนี้ผมก็ ต้องได้ไปกรอกใหม่นะครับ ผมก็จะตัดตอน ตอนร่อนนะครับ ตัดตอนร่อนออกแล้วก็ ตอนยิงก็ เอามาใส่ พูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับผม พอดีตื่นเต้น ทรายมันก็เปียกด้วยนะครับมันก็เลยเขย่าได้เขย่า ถ้าไม่เขย่าก็ มันก็ไม่ออกมันติดกัน ปั๊มลมเล็กนะครับ ก็ต้องใช้เวลาด้วยเพราะว่าไม่ใช่ปั๊มลมใหญ่ ผมซื้อใน Lazada ทั่วไปนะครับ ยิงมาเห็นปะไม่เห็น ระยะนี้เลยเนาะอืมเห็น การยิงครับ ผมจะยิงตรงเนี้ยบริเวณนี้นะครับผม อ่าเอาง่ายๆก็คือ ทำตัวนี้เสร็จก่อนนะครับทำตัวนี้เสร็จ แล้วก็ตัวนี้อีกดุมดุมตัวหนึ่ง ผมก็จะไม่ได้ทำให้ดูนะครับผมจะตัดไปตอนที่ทำเสร็จแล้วแล้วก็ควบคู่ไปด้วยกันนะครับผม แต่นี่ครับผมก็จะทำให้มันเสร็จเลยในคลิป นี้นะครับ สายก็ยังเหลืออยู่ เหลือแต่ตรงนี้ก็ยิงไปแล้วนะครับตรงนี้ก็ยิงไปแล้วเหลือแต่ตรงนี้ เห็นไหม ลมไม่แรงละ ต้องรอลมด้วย เสร็จแล้วนะครับผม ตัวนั้นยังไม่ทำนะครับมันจะมืดอะก็เลยถ่ายตัวนี้ก่อนนะครับผม สวยๆนะครับผม ฝั่งนี้ก็ยิงแล้ว <laughs> ขาว สวยนะครับผม ถ้าใครอยากจะยิงแล้วก็ทำสีก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมปล่อยแบบนี้แหละมันสวยดีแล้วมันแบบสายคลีนอะ ครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับผม